สวัสดีค่ะ FC เพื่อไทย วันนี้ก็มีมาเรื่องมาเล่านะคะกะแล้วว่าต้องมีดราม่าแน่นอน ที่พรรคเพื่อไทยออกมาประกาศว่าจะเป็นฝ่ายค้านอิสระ โดยที่จะไม่ทำสังฆกรรมกับพรรคประชาชนนะคะ ก็พรรคเพื่อไทยเขาไม่ไว้ใจอะค่ะ เมื่อคุณน่ะคุณบอกคุณเป็นฝ่ายค้าน แต่พรรคที่คุณเลือกไปเป็นรัฐบาลน่ะ คุณเป็นคนยกมือให้ทั้งหมดนะคะพรรคประชาชน คุณต้องเข้าใจพรรคเพื่อไทยด้วย เขาเป็นพรรคที่เป็นผู้ใหญ่พอค่ะ แต่เมื่อเล่นแบบเด็กๆอย่างพวกคุณน่ะ จะไปไว้ใจก็ไม่ได้ค่ะ เพราะพวกคุณค่อนข้างที่จะไปแนวโน้มที่จะไปอุ้มรัฐบาลให้อยู่ต่อมากกว่าที่จะเป็นฝ่ายค้านอย่างเต็มตัวพรรคเพื่อไทยทำถูกแล้วค่ะดราม่ากันว่าเพื่อไทยเล่นการเมืองเพื่อไทยไม่เป็นผู้ใหญ่ ตอนนี้เป็นผู้ใหญ่แล้วค่ะ เป็นผู้ใหญ่เต็มที่คือไม่อยากไปยุ่งกับเด็กค่ะ ตัวใครตัวมันทำหน้าที่ของตัวเองไป เมื่อมีการอภิปรายคุณก็หาข้อมูลเอาเอง เพราะว่าถ้าเกิดให้ร่วมกับพวกคุณน่ะ ก็ไม่รู้ว่าข้อมูลที่เราจะอภิปรายฝ่ายรัฐบาลน่ะ มันจะรั่วไหลไปฝ่ายรัฐบาลหรือเปล่า เพราะคุณก็ต้องอุ้มเขาใช่ปะล่ะ เพื่อไทยเขาก็หมดความเชื่อใจตั้งแต่คุณยกมือให้ทั้งหมด 143 เสียง ให้เขาเป็นรัฐบาลและ เสียงข้างน้อยได้เป็นรัฐบาล เสียงข้างมากได้เป็นฝ่ายค้านพรรคเพื่อไทยมาร่วมเป็นฝ่ายค้านกับพรรคประชาชนให้ฝ่ายค้านเข้มแข็ง โถไม่มีหรอกค่ะ เสียงข้างมากมาเป็นฝ่ายค้านให้เข้มแข็งพรรคเพื่อไทยเขารู้ค่ะว่าพวกคุณอะเล่นเกมไม่เป็นอ่อนหัด คราวนี้ก็จบค่ะ จบกัน